สนับสนุนโดย Toyota Hilux Vigo CHAMP สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ดโอลิมปิกกับผม CHAMP พีรพลวันนี้เป็นควันหลงของพิธีเปิดนะครับเนื่องจากเราอยู่ในยุคของกีฬาบันเทิงพิธีเปิดที่ลอนดอนนั้นบอกได้เลยครับว่าตื่นเต้นเร้าใจอย่างกับดูหนังแบบนี้ฮะ ในสไตล์แบบ James Bond นี่คือความคิดสร้างสรรค์ของผู้กำกับที่ใช้การผสมผสานภาพยนตร์ James Bond ซึ่งนำแสดงโดยแดเนียล เครกนะครับมาตัดต่อกับการแสดงสดบอกได้เลยว่าดูเนียนและลงตัว และสามชอทเด็ดจากพิธีเปิดจัดไปในสามที่สุด สี่ปีก่อนจีนเน้นความพร้อมเพรียงสมบูรณ์แบบแต่ปีนี้เน้นให้คนจากทุกสถานะทุกเชื้อชาติมีส่วนร่วมให้ความสำคัญกับนักกีฬาในอดีตมูฮัมหมัดอาลีตำนานมวย ซุปตาปัจจุบันเดวิดเบคแฮม มีคนพิการและเด็กๆโดยโชว์นี้สื่อว่าประเทศที่พัฒนาควรดูแลรักษาประชาชนแบบฟรีๆโดยไม่สนว่าคนคนนั้นจะรวยล้นฟ้าหรือจนติดดินชอตเด็ดโชว์นี้ชนะใจคนดูรอบโลกนับพันล้านมาก โอลิมปิกครั้งนี้ทำให้เรารู้ประวัติศาสตร์ความเปลี่ยนแปลงของอังกฤษจากยุคเกษตรกรรมเข้าสู่โรงงานอุตสาหกรรมซึ่งแปลว่าประเทศจะเจริญเราต้องไม่หยุดพัฒนาใช้แรงให้น้อยใช้ความคิดและเทคโนโลยีให้มากนี่คือชอตเด็ดช่างตีเหล็กจนเกิดวงแหวนห้าวงลอยขึ้นไปเป็นวงแหวนโอลิมปิกและพลุน้ำตกงามแท้ การจุดคบเพลิงณจุดสุดท้ายใช้นักกีฬาหนุ่มสาวคนรุ่นใหม่แปดคนสะท้อนว่าโอลิมปิกคือแรงบันดาลใจคนรุ่นใหม่การมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายความสามัคคีของทุกชาติคือหัวใจของโอลิมปิก สองพันสิบสอง และพรุ่งนี้ครับกลับมาพบกันเวลาเดิม ห้าโมงเย็นกับผม CHAMP พีรพลและชอทเด็ดโอลิมปิกสวัสดีครับ